สวัสดีค่ะ บ้านสวนฟาร์มวาไรตี้นะคะ สวัสดี FC น้องออกัสน้องน้ำฟ้านะคะสำหรับวันนี้เนาะแอดก็จะพามาอัปเดตเนาะสองพี่น้องเนาะว่าเขามีงานอะไรกันบ้างนะคะทำอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
보고 싶다.